สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บุญทองเกษตรพิทักษ์โลกครับพามาดูข้าวครับต้นแข็งใบใหญ่เม็ดเต็งรวงใสใบเขียวรวงเหนียวเกี่ยวสดเก็บหมดทุกเม็ดครับบอกได้เลยว่าไม่มีล้มแน่นอนฮะเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงนาข้าวแปลงนี้ครับว่ามีวิธีการดูแล ข้าวของตัวเองอย่างไรสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ผมแดงดอลลาร์นะครับ หรือว่าสมชายโสภานะครับ พื้นที่ตรงนี้คือบ้านจระเข้น้อยตำบลจระเข้ใหญ่อำเภอบางปะมาครับรอยติด พระไข่อยุธยาครับ
เป็นเขตติดต่อเนาะ
ครับผม
ทำทั้งหมดกี่ไร่ของพี่ทั้งหมดเลย
140 ไร่ครับ
140 ไร่แต่ที่เรามายืนอยู่ตรงนี้แปลงนี้กี่ไร่
6 ไร่ครับ
6 ไร่ นะครับข้าวสวยมากนะครับพันธุ์ข้าวอะไรครับรอบนี้
อันนี้5451ครับ จัดมินเบอร์จัดมินเบอร์5ก็ได้ประมาณ
5451 หรือที่เรียกว่าจัดมินเบอร์ 5นะครับ
นี้
ภูมิใจไหมเห็นข้าวของเราตอนนี้
ก็ ภูมิใจมาก <laughs> ชอบเลยชอบเลย
<laughs> นะ ชาวนาเห็นข้าวแบบนี้ยังไงก็ภูมิใจฮะบอกได้เลยฮะเพราะว่ามันสวยมากเนาะ
ครับ
นะครับมีความสดนะครับของต้นอยู่เลยแล้วก็รวงก็มาเรื่อยๆ
ครับ
นะครับนะครับกำลังโน้มด้วยนะครับกำลังเพิ่มน้ำหนัก ทราบมาว่าใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์ 4T ทุกตัว
ใช่ตั้งแต่เริ่มต้นแช่เมล็ดพันธุ์แล้วก็คุมเลนคุมค่าแล้วก็มีอะมิโน โกเลด บูแบ็คใช้หมดเลย
โอ้โห 4T โฟซอยอะมิโนโกอะมิโนเลส
ใช่
บลูแบล็ก
ใช้หมดเลยเพราะว่า
แล้วจะฉีดอีกไหมเนี่ยอีกจะฉีดอีกไหมเนี่ย
ก็กะว่าประมาณเนี่ยแหละกำลังสั่งอยู่น่าจะมาพรุ่งนี้แหละฉีดอีก
ฉีดอะไรฮะ
แบ็ค
ฉีดแบล็กอีกโอ้โห
ใช่ เพิ่มแป้งเพิ่มแป้ง
นะ ใช้แบบทุกตัวจริงๆครับ ขออนุญาตถามเลยว่าทำไมถึงตัดสินใจใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์ 4T ทุกตัว
มันได้ผล
มันได้ผล
ใช่เพราะว่าปีที่แล้วทดลองไปแล้วมันได้ผลตอนแรกก็เริ่มแค่15
ครับ
ไร่
ครับ
ก็ พอได้ผลก็เลยมาลงทั้งหมดเลย
ใช้แบบเต็มอัตราเลย
เต็มอัตราเลย
ต้องการพิสูจน์นะครับว่ามันสามารถให้ผลผลิตเหมือนกับการใช้ปุ๋ยใช้เคมีทั่วไป
ใช่
นะครับใช่ไหมว่ามันมี ความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
ใช่
แต่ที่แน่พอใช้ทุกตัวแล้วมันก็เป็นอย่างที่เราเห็นครับท่านผู้ชม
นี่เลยเป็นอย่างนี้เลย
นะครับสุดยอดเลย ขออนุญาตถามอีกนิดนึงการใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์ 4T เนี่ย นะครับมัน ลดต้นทุนเพิ่มต้นทุนอะไรยังไง
ก็ลดไปเกิน 50% นะ ปีนี้140 ไร่เฉพาะยาเคมีฆ่าแมลงเชื้อราท้องตลาดนะ
ครับ
ไม่น่าจะเกิน 50,000 ที่เหลือก็คือเราหมดเลย ใช้ตัวนี้หมดเลย
ถ้าเราต้องไปซื้อพวกยาฆ่าหนอนยาฆ่าแมลงอะไรใช่ไหม
เยอะ
เยอะ
ใช่เยอะมาก
ต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่นะ
น่าจะ200,000 อัพ
โอ้โห140 ไร่ของเราทั้งหมดแล้วนะ
ใช่
แสดงว่าเราประหยัดเงินได้หลักแสน
รุ่นนี้น่าจะเป็นแสน
สุดยอดจริงๆครับอันนี้เป็นเสียงจากเกษตรกรนะครับที่พูดเองนะว่า สามารถลดเคมีได้ถึงหลักแสนบาทนะครับกับการทำนา100 กว่าไร่เนาะ
ใช่140 ไร่ ก็ ตอนนี้เมื่อรุ่นนี้ใช้ไป น่าจะเกิน30 ขวดแล้วมั้งอะมิโน ได้ไปครึ่งทริปแล้ว
อืม อ๋อ
<laughs> ยังไม่พอสั่งไปอีกลังหนึ่ง
เออ
เนี่ยสั่งกำลังจะมาเนี่ย
นะครับก็คือใช้ 4T ใช้อะมิโนเต็มอัตรา
เต็มอัตรา
แล้วคิดว่ามันต้นทุนมันสูงกว่าไหม
โอ้ประหยัดกว่าเยอะเยอะมาก
อ๋อพอมาคำนวณการใช้แล้วมันประหยัดกว่าเหรอ
เยอะมาก
หลายๆคนบางที
เกินครึ่งเกินครึ่ง
หลายๆคนบางทีเขามองว่าเอ้ยดูเหมือนสินค้ากลุ่ม 4T มันแพงไง
ใช่
นะครับแต่พอใช้จริงแล้วประหยัดกว่า
ประหยัดกว่า
โอเค
เพราะขวดหนึ่งมันก็20 ไร่เนาะ
อืม
ไอตัวอะมิโน
อืม
ฉีดทีก็มันก็ไม่แพงนะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ความคิดเห็นครับที่สุดยอดมากๆเลยอ่ะขอให้นะพี่แดงนะครับมีผลลัพธ์ในแปลงนี้และหลายๆแปลงของพี่ทั้งหมดเลยนะครับลดละเลิกเคมีด้วยแล้วก็ลดต้นทุนนะครับช่วงนี้ก็ปุ๋ยแพงเนาะนะครับถ้ามีอะไรที่ส่งเสริมให้เกษตรกรมีผลผลิตนะครับแบบนี้ได้แล้วก็ได้ลดต้นทุนด้วยปลอดภัยด้วยไหม
ปลอดภัยฉีดได้อย่างสบายใจ
ยอดเยี่ยมครับ แน่ วันนี้ต้องขอบคุณพี่แดงครับผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
<laughs>